อ่าเตรียมตัวหนึ่ง ทำตามทำตามนึกลูกแก้วหนึ่งดวงอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนึกออกไหมอย่างเงี้ยกลมๆใสๆอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับนึกออกไหม เออแล้วเข้าจมูกเราตรงนี้เนี่ยผู้หญิงเข้าจมูกซ้ายผู้ชายเข้าจมูกขวานึกออกไหมครับ ใครนึกออกแล้วยกมือขึ้นหน่อยยกมือขึ้นหน่อยเออ ต่อไปเลื่อนลูกแก้วที่ตาเราอย่างงี้อย่างงี้เนี่ยผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวานึกออกยังครับ
นึกออก
นึกออกแล้วยกมือขึ้นด้วยเดี๋ยวกูไม่รู้เว้ยต่อไปเลื่อนลูกแก้วไปกลางหัวเราอย่างนี้อันที่สามเนี่ยกลางหัวอย่างนี้นึกออกยังครับ
นึกออก
ก็ยกมือขึ้นเออต่อไปเลื่อนลูกแก้วไว้ในท้องเราอย่างนี้เหนือระดือสองนิ้วกะกะเอาเงี้ยสองนิ้วอย่างเงี้ยนึกออกยังครับ
นึกออกแล้ว
เออเก่งมากหลับตายังอยู่ไหมอ่าทุกคนหลับตาลง หลับตาลงดูลูกแก้วในท้องยังอยู่ไหม ส่งใจไปกลางลูกแก้วแล้วหลับตาลงใครลืมตาไม่ให้ดูหนังต่อลงเว้ย ดูลูกแก้วดูกลางลูกแก้วมีจุดเล็กๆอยู่เนี่ยท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วก็นึกให้จุดเล็กใสว่างไปแล้วเกิดเป็นพระหนึ่งองค์ในท้องเราน่ะขาวใสใหญ่เบ้อเริ่มเลยใครเห็นพระในท้องแล้วยกมือขึ้นครับสูงสูงหน่อย เออเก่งมากหลับตาลงอีกแป๊บเดียว มองจมูกของพระนะผู้หญิงจมูกซ้ายนะผู้ชายจมูกขวานะท่องใจหยุดในหยุดมองให้ตาพระผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวาท่องใจหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระหลับตาลงท่องใจหยุดในหยุด มองไปท้องพระท่องใจหยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้วส่งใจนี่ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส อ้าวนึกให้จุดเล็กใสว่างไปทีนึงเกิดพระใหม่องค์แล้วหน้าตักกว้างสิบวาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นเลยครับ เออเอามือลงเอามือลงหลับตาจำให้แม่นนะพระดูดูไว้เดี๋ยวจะวาดรูปแข่งกันแล้ว อ่ะต่อไปมองจมูกของพระท่องใจหยุดในหยุดมองที่ตาพระท่องใจหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระน่ะหยุดในหยุดมองไปในท้องพระท่องใจหยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้ว ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส ตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่าไปเกิดพระใหม่องค์หนึ่งแล้วหน้าตักกว้างสิบห้าวาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นครับ เออเก่งมากหลับตาลงองค์สุดท้ายแล้ว อ่าหลับตาลงมองจมูกของพระท่องใจหยุดในหยุดมองที่ตาพระท่องใจหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระน่ะหยุดในหยุดมองไปท้องพระท่องใจหยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้ว ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในเห็นจุดเล็กใส ตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระใหม่องค์แล้วหน้าตักกว้างยี่สิบวาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นครับ เออเก่งมากหลับตาลง ยกมือไหว้พระในท้องเออเนี่ยทุกคนยกมือไหว้พระในท้องเร็ว บอกพระบอกพระ ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่ง ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ ขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนเยอะๆ อ่าลืมตาได้เดี๋ยวครูทำใหม่ครั้งหนึ่งเมื่อกี้นี้ใครเห็นพระในท้องมายกมือขึ้นเออวาดได้ใช่ไหม วาดได้ใช่ไหมเออเก่งมากอ่าอนุบาล